อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกครั้งนะครับกับคลิปเกม Brave Brigade นะครับ Brave Brigade คือจริงๆเกมนี้เนี่ยมันมีมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกมันจะใช้ชื่อว่า Eternal Crusade มั้งเออถ้าเกิด search คำว่า Eternal Crusade เนี่ยจะเจอเกมนี้แทนแล้วนะฮะไม่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะเปลี่ยนชื่อหรือว่าเออ เปลี่ยนอะไรของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันชื่อ Brave Brigade นะอ่านว่า Brigade นะอันนี้แปลว่ากองทัพนะฮะกองทัพแล้วบางบางดิกก็บอกว่าเป็นกองทัพขนาดเล็กๆอะอะไรประมาณนี้กองกองทัพน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็กองทัพน้อยผู้กล้าหาญอะไรประมาณนี้มั้งมั้งนะ <laughs> โอเคนะครับก็เข้าเกมเลยก็ sign in ด้วย Google Plus นะฮะไม่ไม่มีวิธีอื่นนะครับต้อง sign in นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะก็มาลองเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ เท่าที่ดูแล้วก็คือเอ่อ เรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะสำหรับผมอะแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นไงต้องลอง เอา sign in เฮ้ย จริงๆผมจะเล่นตั้งแต่มันเปิดละไอ Eternal Crusade อะแต่ว่ามันโหลดไม่ได้ ไม่ไม่รู้ทำไมมันมันไม่ให้ประเทศเราโหลดเออนะครับผมก็เลยอ่ะผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยผมก็ลองโหลดมาใหม่นะครับแล้วสังเกตเห็นว่าอ้าวแม่งเปลี่ยนชื่อไปเฮ้ยอะไรเงี้ยก็เลยโหลดผ่าน apk มานะแล้วก็มาเล่นกัน นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ก็เกี่ยวกับอัศวินนั่นแหละออกรบ <laughs> อ่า double tap นะกดสองทีเร็วๆก็เป็นการข้ามนะผมขอข้ามนะครับ อันนี้ตั้งชื่อฮีโร่ฮะ อ่าตั้งเลยนะครับ Shorty อ่าดูดิตั้งไรบอกไม่รู้ มีคนใช้ไปแล้วนะครับไม่ใช่ผมด้วยนะฮะเอาเป็น อะไรดีวะ อ่ะ Shorty แล้วกัน ไม่รู้ใครใช้ไปนะฮะอ่าอันนี้ก็จะมาเลือกอ่านักรบนะครับ มี healer attacker นะฮะ อ่า status อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดาวนะครับเจ็ดดาวไอตัว healer เป็นตัวแรกที่มันโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเป็นสาย heal นะครับ skill ก็สูงสุดอันนี้จะเป็น attacker นะฮะ attacker ทำไมใช้อ่าหนังกระติกวะ <laughs> ยิงแย้หรืออย่างไรนะฮะ attack สามนะฮะอันนี้ โอ้อันนี้ defender นะฮะ เอช พี สูงมากนะครับ defender อันนี้ mage อ่า mage ถ้าเกิดอยากเล่นนักเวทก็เนี่ยแหละครับ mage นะครับ มีสี่อาชีพนะตอนนี้ mage priest attacker แล้วก็ defender นะครับก็ผมเล่นอะไรดี จริงๆก็อยากเล่น priest นะ เอาเล่นนักนักนักเวทแล้วกันนะเล่น priest มาหลายคลิปแล้วเล่นนักเวทบ้างนะ mage นะครับ เอ่อการแสดงผลยังมี bug อยู่เลยเนี่ย Begin the journey อ้าว ได้รับรางวัลประจำวันซะงั้นนะฮะ น่าจะเป็นปัญหาที่ตอนสร้างตัวละครนะที่มันแสดงผลผิดพลาดเมื่อกี้อ่ะไม่เป็นไรอ่ะก็เข้าสู่เกมเลยครับอ่ะอันนี้ก็ให้ไป Battlefield นะฮะทำตามเกมไปก่อนนะครับ Battlefield ก็ตามตามคำแปลก็คือสนามรบนั่นแหละนะฮะ การเล่นก็คือจะเป็นด่านนะครับ เป็นทีละด่านทีละด่านนะฮะ ก็เข้าลองเข้าไปดูครับว่าการต่อสู้เกมนี้จะเป็นยังไง Battle Start นะฮะ เป็น Turn Based นะฮะ อ่า เป็น Turn Based นะครับ เกมนี้ จะจะมีมี เอ ไอ ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมีความเร็วอยู่ด้วย อ้าว ทำไมชนะไววะ โอ้ย มีพวกมาช่วยแล้วครับ นี่ นี่ผมไม่ได้โจมตีเองนะเนี่ย เหมือนกับเป็น เอ ไอ ของเกมมันโจมตีให้ เออ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอะ ผ่านง่ายไปไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ทันเล่นเป็นเลยเนี่ย อ้าว ได้สไลด์มาหนึ่งตัวนะครับ สามดาวไปดิ เออ ได้รางวัลมาเต็มเลยนะฮะ อ่า นี่มีฮีโร่นะครับนะเมื่อกี้ได้ฮีโร่มาหนึ่งตัวนะฮะ Enhance Status นะฮะ H อ๋อ นี่ได้การ์ดก็เอาการ์ดมาเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้นะครับ เรียบร้อยอ่ะ นายต่ออ่ะ เมื่อกี้สไลม์ที่เราได้มาไปไหนอ่ะ อ่า ต่อมานี่มาเอออยู่เนี่ยแหละ Machinery นะฮะ เป็นทหารรับจ้างนะครับ ก็น่าจะสไลม์เมื่อกี้ นี่ level up ได้ด้วย ใช้อ่า gem gem นี่คืออัญมณี ใช้อัญมณีในการเพิ่มเลเวลนะฮะ ดู black gem นะเพิ่มเลเวลให้กับ machinery เวลเก้าเลยเว้ย เอา evolution ได้ด้วยครับ มี level up กับ evolution อ่า evolution ก็ต้องใช้ material นะฮะ ก็คือวัตถุดิบนะครับ เป็นใบนี้นะฮะ ก็ evolution ได้ ใช้เงินหนึ่งร้อยครับ เรามี ห้าพัน evolution นี่เราก็ต้องไปนั่งตามหาการ์ดกันมาเพิ่มเติมนะฮะ อ่า ไปตามหาพวก machinery ทหารรับจ้างนะครับ อ่า rescue นะฮะ rescue ไม่ใช่ rescue เท่าที recruit นะครับนี้ rescue มันช่วยตัวประกันช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ recruit นั่นคือ อ่า เรียกคนน่ะ เออ รับจ้างอะไรอย่างงี้มา อ่า นี่ก็ใช้ star star นี่จะเป็นเงิน cash นะฮะ อันนี้ก็เรียกฮีโร่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือไม่ก็ machinery ได้อะไรเอ่ย Pixie ครับ สามดาวด้วยนะฮะ เป็น Machinery ระดับสูงนะฮะ อันนี้มันสุ่มสามถึงหกดาว โอ้โห งี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดเล่นในอ่าไม่แน่ใจว่ารีแล้วมันจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ เพราะอันนี้ผมเพิ่งลองเล่นเป็นอันแรกนะครับ เป็น ไอ ดี ทดสอบ ไอ ดี หลักยังไม่ได้เล่นฮะ นี่ เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนสไตล์แล้ว คือมาลองเล่นก่อน ถ้ามัน work ค่อยไปเล่นในในอ่ามือถืออีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูสิ Machinery นี่ Evo ได้ไหม อ้าว Evo ไม่ได้แล้ว สามดาวคือตันออกมาแล้ว อ่าแย่แย่แย่ อ่าแล้วไงต่อจบการสอนแล้วเหรอ เออ น่าจะจบการสอนแล้วแฮะ item กับ shop เข้าไปดูก่อนนะฮะ อ่าก็มีพวกผลึกพวกอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะรู้สึกจะเป็น cash อ่าใช่ด้วยเป็น cash ก็จะมี gem ด้วยนะฮะ gem ด้วย จะไม่ใช่ gem โทษทีใช้อ่าโกนะฮะห้าร้อยโกก็มีนะฮะมีพวก potion อะไรพวกนี้ นะครับ Recovery Pill ส่วนใหญ่เป็นของที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้ฮะ นี่ inventory ที่เรามีก็มี potion กับ โอ้ยอันนี้ อันนี้ก็คือเป็น เป็นรางวัลที่เราได้มาเมื่อกี้นะฮะตอนเราอินเข้ามานะครับ ได้ห้าพันโกใช้เลยนะฮะ เพราะนั้น item ก็คือเป็นกระเป๋าของเรานะจะอยู่ที่เดียวกับร้านค้านะครับ ต่อมาอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรโปรโมชั่นของการเติมเงินเติมเงินในเกมนะครับ ก็อันนี้สามเหรียญก็ร้อยน่าจะประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้นะฮะร้อยหนึ่งก็ได้ได้ starter pack มานะครับ ก็เติมเงินครั้งแรกน่าจะคูณสองนะฮะหรือไม่ก็เติมเงินช่วงนี้ได้เงินคูณสองนะมีเวลาเหลืออีกแค่สิบหก สิบเจ็ดชั่วโมงนะฮะ Visit our Facebook page นะครับ อันนี้ก็กดไลค์ Facebook อ่าไม่ไม่แน่ใจว่าได้อะไรนะฮะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ล็อกอินในเครื่องนี้ด้วยอ่ะไม่เป็นไรปิดไปไม่ได้สนใจอยู่แล้วฮะ ไอดีหลักค่อยว่ากัน อ่า arena ก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ เดี๋ยวเราเก่งกว่านี้ก่อนว่ามา arena ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้นะดู setting ของระบบก่อนฮะ บี จี เอ็ม อันนี้ปิดปิดการแจ้งเตือนนะรำคาญ <laughs> จะทำให้สั่นได้ด้วยนะฮะ Contact กับ forum นี่คือติดต่อผู้ผู้พัฒนากับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อคล้ายๆกับเว็บบอร์ดนะครับ คูปองไหนดูซิ คูปองผมไม่แน่ใจฮะว่าหามาจากไหนอ่าอาจจะต้องไปหาในแฟนเพจ อ่าอันนี้ก็ sync ได้สองอย่าง Facebook กับ Google Plus นะฮะแต่ว่าตอนล็อกอินเข้าเกมมันบังคับให้ sync กับ Google Plus ไปแล้วเพราะนั้น Facebook ไม่จำเป็นนะฮะ เมล มีอะไรบ้าง อ่าก็เป็นข่าวสารนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีนะฮะ Friend นะระบบ add เพื่อนนะ ก็ใช้น่าจะ add จากชื่อได้เลยนะอ๋อมี invite friend จาก Facebook ได้ครับ เออ ก็ถ้าเกิดเรา sync กับ Facebook ไว้ก็ ก็ ก็จะมา ไอ้นี้ได้ง่ายขึ้น มาหาเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็มี gift ด้วย ก็คือข้อดีของเพื่อนก็คือนี่ครับ ใส่ให้ของขวัญเพื่อนได้ด้วยนะ แต่พอดีผมยังไม่มีนะฮะ ไม่เป็นไร นี่เอามาให้ดูกันเฉยๆ Achievement นะมีระบบ Achievement ด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้ Achievement ได้รางวัลไหมอ่าได้นะฮะ ถ้าผ่าน Achievement ต่างๆ ก็จะได้รางวัลด้วย อ่า Quest นะ Quest ก็ไม่ไม่เห็นต่างอะไรกับ Achievement เลย อันนี้ก็จะเป็น Quest ทำภารกิจเหมือนกันนะครับ ก็รับของได้เหมือนกันนะครับ แต่ Achievement น่าจะทำยากกว่านะ Quest ก็คือทำไปนะเป็นอาจจะเป็นประจำวันบ้างอะไรบ้างอ่า Battlefield เลยครับ ลุยกันต่อ คือระบบเกมมีประมาณแค่นี้นะฮะ ประมาณแค่นี้อ่าก็ความท้าทายของเกมนี้ก็ เรียกว่าได้ว่าไงอ่ะ หาเราต้องหา Machinery นะครับ แล้วก็ทำนี่นี่นี่ตั้งตีก่อน โห auto ได้ด้วยนะ กด auto แล้วนี่ เพื่อนก็จะมาแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะอ๋อมีเพื่อนด้วยนะ อันนี้ recommend friend นะฮะ เพื่อนพิกซี่เป็นสาย heal ครับ แล้วเราย้ายย้ายที่ได้ไหมอ๋อย้ายได้ครับ กดปุ๊บก็ย้ายที่ได้ นี่ เอาอย่างนี้แล้วกัน auto ได้นะครับ complete เออมันค้างไปฮะ น่าจะเป็นที่ BlueStacks อ่าโอเคนะ กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้มันหลุด มันไม่ได้หลุดหรอก มันค้างนะครับ เอาลุยเลยแล้วกัน complete นะครับ ตั้งตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพอกำลังจะลุยมันก็จะมีเหมือนกับ buff นะฮะ ให้เราใช้ด้วยนะฮะ แต่ว่าต้องเสียเงินนะฮะ เสียเงิน ถ้าคิดว่าสู้ไหวก็ไม่ต้องนะฮะ อันนี้ก็สามารถเลือกของมาใส่ในเซตตรงนี้ได้นะ เอาไว้ใช้ในการต่อสู้ได้ ลุยเลยฮะ โหหกดาวเห็นแล้วอยากได้ แล้ว info คืออะไรอ่ะ ยังบอกให้ให้ให้จบการต่อสู้ภายในหนึ่งนาทีนะฮะ เดี๋ยวนะ โหโดนอัดใหญ่เลย นี่เธอยังไม่ถึงครับ เหมือนกับมันโจมตีเองอ่ะ เป็น automatic แต่ว่า skill อ่ะ เราต้องมาสั่งเอง อ่า อย่างเงี้ย พอเกรดเต็มก็สั่งสั่งเองเฮ้ยนี่อะไรวะ อ๋อ remove debuff ผมกดผิด โอ้ยเบอร์ burst ได้ด้วยครับ burst คืออะไรครับ กดไม่ทัน ก็คือมันจะโจมตีเอง แต่ว่า skill อ่ะ เราต้องมากดเองครับ skill ถ้าเกิดว่าหลอดเต็มปุ๊บก็กดเองนะก็อีกก็เรียกได้ว่าโอเคดีนะ ระบบเอาได้อันนี้มา อันนี้ไว้อัปเกรด <laughs> ใช้ได้นะ ใช้ได้ เกมนี้กราฟิกก็โอเค อะไรก็โอเคนะครับ ก็ถือได้ว่าน่าเล่น น่าเล่น น่าเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปโหลดในเครื่องหลักของผมด้วยนะฮะ สนุกดีนะเล่นมาแค่นี้ก็แบบชอบไง คนที่ชอบแนว turn-based ก็ก็จะเป็นแนวเนี้ยฮะ เป็นเพื่อน อันนี้นักนักรบครับไว้ข้างหน้า แล้วอันนี้นักอะไรอ่ะ เป็นสีดำอย่างงี้ ไม่น่าไม่น่าจะมีอาชีพมั้ง ไม่เป็นไร มายืนหน้าให้หมดมา ลุยเลยฮะ น่าจะลงได้ห้าตัวแหละ ก็มันลงได้ห้าช่องอ่ะ แล้วเพื่อนช่องหนึ่งก็จะเป็นหกช่องนะฮะ จริงมี เอ ไอ ด้วยแต่ยังไม่เปิดนะครับ โอ้ ตอนนี้มีอีเวนต์โกคูณสองด้วย อันนี้สิบ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ คืออะไร ความเร็วนะฮะ info อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบอกนะครับ status เป็นคล้ายๆกับ shortcut ต่างๆ ว่าติดความสามารถอะไรบ้างนะฮะ โดนอัดกันเป็นร้อยแล้วฮะ ยังไม่ต้องใช้เวทเลยเนี่ย ใช้เวทซะ นี่ Ice Spear มีอะไรท่าอะไร อืม เพลินดีฮะ เพลินดี ก็คือเป็นแนว turn based นะ เป็นแนว turn based automatic turn based ด้วยนะฮะ มันโจมตีเอง แต่ว่าเราต้องกด skill เองนะครับ ภารกิจหรือเป้าหมายของเกมนี้คือทำกองกำลังของเราให้แข็งแกร่งตามชื่อเลยนะครับ Brave อ่า Brave Brigade นะฮะ Brave อัน Brigade นะ เออ Brave Brigade นะครับ ตามชื่อเลยก็คือกองกำลังเล็กๆนะฮะ เราก็ ทำให้อ่าแข็งแกร่งนะครับ โดยที่เราอ่าจ้างนะครับ Machinery หรือทหารรับจ้างเนี่ยเข้ามาเสริมกับกองกำลังของเราให้เก่งขึ้นนะฮะ ไอ้ก็จะเป็นแนวนี้แนวนี้นะครับ ก็สนุกดีนะ สนุกดี เดี๋ยวผมเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปลอง arena ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าตอนนี้ก็ เกมมันเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เองนะครับ แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อเฉยเลย นะก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้อาจจะยังมีระบบไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งผมคิดว่าก็โอเคดีนะ มันแนว RPG สมัยก่อนอะนะเหมือนเล่นเกมญี่ปุ่น RPG สมัยก่อนที่เป็น turn based เลยนะครับ ก็ความรู้สึกอย่างนั้นเลย อ่าโอเคนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองไปลอง arena กันนะ เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน Burst คืออะไรอ่ะ กดไม่ทันอีกอ่ะ เหมือนมีระบบ burst อยู่ น่าจะเป็นไม้ตายมั้งถ้าไม้ตาย เฮ้ย ได้ Machinery มาเพิ่มฮะ เป็นผู้หญิงด้วย น่ารักด้วย <laughs> เอาไป late game แต่ว่าผมยังไม่ late นะกัน Send a friend อะ ได้อะไรมาด้วยฮะ เอาเหมือนอันนี้จะเป็นบอสนะฮะ elite โอเค มี X Special คืออะไรอ่ะ โอ้มี dungeon ประจำวันด้วยฮะ Extreme Normal Extreme Extreme ไม่มี มีแต่ Special กับ Normal Extreme ยังไม่มี น่าจะต้อง เอ่อเลเวลสูงกว่านี้นะครับ ก็อันนี้จะมี dungeon ประจำประจำวันด้วยนะฮะ ก็คือจะได้ของพิเศษคล้ายๆกับเกมหลายๆเกมที่มี dungeon ประจำวันอยู่นะครับ จะได้ของพิเศษ มาดู Machinery ฮะ เมื่อกี้เราได้มาเพิ่ม ยูน่าสามดาวด้วยอ่ะ life point เก้าสิบเก้าคืออะไรวะ life point แอล พี ไม่ใช่ life point โหแต่โหดเลยอะยูน่าโหดเลย มันไม่มีสายด้วย level up ได้ไหม นี่ได้ได้ไอผลึกมาอันหนึ่งจับ level up เลยให้ยูน่า special อ่ะเป็นสาย special แสดงว่าไม่เด่นด้านไหนเลยมั้งเนี่ย เลเวลสิบซะละ skill โหบานเลยอ่ะ ข้างบนจะเป็น active ข้างล่างจะเป็น passive นะฮะก็คือจะมีตัวละคร ทหารรับจ้างจะมีหก skill นะ passive สาม active สาม เออก็ต้องมานั่งไล่ดูนะฮะว่า ตัวไหนมี skill ที่ดีแล้วก็ส่งเสริมกับปาร์ตี้ของเราอยากเล่นสายไหนนะครับต้องมานั่งอ่านนะฮะต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษบ้างนะฮะเพื่อจะได้แปลได้นะครับอ่าได้เราได้ voucher มาจากการฆ่าบอสเมื่อกี้นะครับเราก็จะไป recruit คนได้นะฮะ recruit อันไหนอ่ะนี่ปะ อ๋อมี voucher อันหนึ่งนะฮะ อ้าวมันบอกว่า voucher ไม่พอหมายความว่าไงวะ อ๋อผมได้ voucher อันซ้ายมาไม่ใช่ไม่ได้อันขวา voucher อันซ้ายก็จะเป็นใช้ Honor นะฮะน่าจะลงไอ้นี่ได้ arena เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปลงนะฮะอันนี้ใช้ Star ก็คือเงิน cash นั่นเอง นะครับคือเรา recruit คนแบบธรรมดาไม่ได้ใช้เงิน recruit ไม่ได้นะฮะได้แต่อย่างนี้ฮะ มีแล้วก็ดูได้ด้วยว่ามี collection อะไรนะฮะเผลอกดเข้ามาซะแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดก่อนนะ voucher อันหนึ่งเปิดเลยสี่ดาวไปดิ <laughs> เอามาทำมะเขืออะไรครับ แหม ดวงสุ่มนี่ทุเรศมากผมหลายเกมแล้วไม่เคยสุ่มได้ของดีๆเขา โอเค Machinery เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า ว่าจะ Evolution ได้ไหมนะฮะ ไอสลามยัง Evolution ต่อได้นะครับ อ๋อนี่นี่นี่กลายเป็นตัวนี้ได้สามดาวแต่ว่าไอตัวนี้ต้องเลเวลยี่สิบห้าถึงจะ ถึงจะผสมได้โอเค หยวนหยวนไปนะเดี๋ยวเลเวลยี่สิบห้าก่อน ต้องพายตัวนี้ไปเก็บเวลด้วยสินะเนี่ย เฮ้ยเลเวลมันได้จากการกินผลึกอย่างเดียวครับพาไปลง dungeon ก็ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะไม่เป็นไร ก่อนไป arena เดี๋ยวผมขออีกสักด่านหนึ่งฮะไปลองดูว่าไอตัวที่เราได้มาเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ มีเริ่มมีหลายตัวแล้ว auto ดูปั๊บนี่มันก้าวยูน่ามายูน่านี่ ไม่รู้สายอะไร กด auto ก็ดีมันจะแบ่งให้ชัดเจนพวกนักเวทอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะจัดให้พวกแท้งก็จะอยู่หน้า นะฮะโอเคลุยเลยลองดูสิ เฮ้ยมี capture มีการจับได้ด้วยเหรอ จับ monster ได้ด้วยเหรอ เอาละเรามาครบตี้ฮะ เกตมันหยุดเวลาคนโจมตี กดได้ไหม ล็อกเป้าได้ไหมเนี่ย ล็อกเป้าไม่ได้อะ มันตีของมันเอง skill มา นี่อะไรเนี่ย damage one enemy หัว Sonic Bow heal ครับ heal recover เอช พี นี่สาย heal อันนี้ท่านี้คือติด debuff นะฮะโจมตีพร้อมติด debuff อ้าวได้ gem สีแดงมานะครับ แต่ไม่แน่ใจไว้ทำอะไร อ้าว level up ด้วยเหรอ hero level up อ๋อมีสองด้านนะนี่เริ่มเริ่มเริ่มเข้มข้นขึ้น ใช้ใช้ท่าไปหมดฮะ ใครหลอดเต็มผมใช้หมด เออ burst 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 คืออะไรครับ อ๋อ คือ burst มันเนี่ยจะเพิ่มความสามารถ ต้องกดให้ทันนะ ต้องคอยดูนะฮะ ต้องคอยดูว่ามัน burst ได้ไหม อันนี้อะไรเนี่ย ต้องไปอ่านข้างนอกนะ อ่านข้างในไม่ได้ แต่ก็อย่ามัวแต่อ่านเลย เพราะว่าเกมมันวิ่งเร็วฮะ ต้องต้อง นี่ โอ้ยนี่ก็ฮิวได้นะครับ ฮิวได้บูได้ ครบเครื่องจริงๆ ครบเครื่องเลยนะ ฮิวได้บูได้ งี้ตีผมมีฮิวสองตัวก็สบายเลย นี่ถ้าเล่นตัวหลักเป็น healer อีกตัวนึงนะ โหฮิวกันสนุกสนานเลยอะ โอเค เอาเวลาเกิน Battle Time เกิน สงสัยไม่ได้สามดาวแน่เลย Battle Time เกิน อ่าสองดาว มันต้อง เนี่ยเกินไปวิเดียว เวรกรรม <laughs> อ่า ได้ผลึกมาสองอัน อืมเดี๋ยวลองดูซิว่าไอไอพวกนี้ ที่ไม่ใช่ผลึกสีดำเอาไปทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองดู อ๋อ มันมันก็ไม่แตก อ๋อ คือ ถ้าเป็นสีเนี่ย มันจะสีเดียวกับอาชีพอ่ะ มันจะเพิ่มเยอะขึ้น นะครับ อย่างเนี้ยผมใส่สีเขียว มันก็จะเพิ่มพันหนึ่ง แต่ถ้าใส่สีแดงจะเพิ่มห้าร้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันทำอย่างอื่นได้ไหม enhance status ก็ยังไม่มียังไม่มีไอ้นี่ก็ยังใช้ไม่ได้ โอเค เพราะนั้นผลึกอยู่ที่สี นะครับ สีตรงกับ สีตรงกับธาตุก็จะบวกเยอะขึ้นนะฮะสองเท่าเลยนะครับสองเท่า โอเค มาลอง arena กันนะ ต้องเลเวลสิบนะถึงจะลองได้นะครับ เพราะนั้นก็ ผมก็คงต้องจบการ cast เบื้องต้นเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับ arena ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะกว่าจะเลเวลสิบไม่รู้เมื่อไหร่ เอาไว้ว่าถ้าเลเวลสิบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวอีกคลิปแล้วกัน <laughs> อ่าโอเคนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ เกมอ่า Eternal Crusade นะฮะ มันเปลี่ยนชื่อละ ชื่อ Brave อ่า Brave Brigade นะฮะ ก็เป็นอ่าแนว RPG นะครับ Turn Based นะครับ เหมือนกับเกมญี่ปุ่นสมัยก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น Automatic Turn Based นะก็ไม่ต้องสั่งโจมตีตัวละครจะโจมตีเอง ยกเว้น skill นะครับ เราต้องมาสั่งเองนะครับ อ่าเราจะเป็นลักษณะนี้ตัวละครวาดภาพได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ การต่อสู้แอนิเมชันทำได้ดีดีเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็โอเคอะใช้ได้ เต็มสิบผมให้ประมาณแปดคะแนนอ่าเพราะว่ารู้สึกระบบมันเป็นน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่ก็เข้าใจแหละเกมมันเพิ่งเปิด <laughs> ถ้ามันมีระบบมากกว่านี้ก็อาจจะให้สักเก้าหรือสิบดาวนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นาย Shorty ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ขอขอบคุณที่ติดตามครับ มีอะไรแนะนำติชมก็โพสต์บอกได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีฮะ